แล้วก็
ส่วนอันไหนอีก
เอามาอันนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นละทางเดินปลวกไหม
ทางเดินปลวกก็อาจจะเคยเห็นในบ้านกันเนี่ย
เคยครับผมก็เคย
<laughs> ปลวกเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟมากมันไม่สามารถที่จะออกมามันเป็นผู้ถูกล่ามันโดนมดโดนอะไรเงี้ยล่าโดนจับกินอะไรเงี้ยมันไม่สามารถออกมาเจอแสงสภาพอากาศเปลี่ยนมันก็ตายแล้วพี่
อืม
อันนี้ผมก็เลยอยากให้มันมี ไอ้ทางเดินปลวกมาซึ่งผมทำด้วยเซรามิกครับอันนี้
อันที่ทำด้วยเซรามิกใช่ไหมครับก็คือเลียนแบบเหมือนกับที่เกาะเวลามันมาเดิน
เซรามิกครับ ใช่ใช่ใช่
เวลาเราเจอเราก็ต้องแซะออกแล้วมันก็จะทิ้งเป็นรอยไว้
แซะออก ทิ้งเป็นรอยไว้ซึ่งอันนี้
อ๋อ
มันก็ ในเชิงสร้างสรรค์ผมก็อยากทดลองอะไรอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมี
อืม
อะไรต่อไปนี่ครับ
ได้ครับ
แล้วก็ คือมาเรื่องปลวกอีกนิดนึงครับพี่คือผมมองว่า
ครับผม
ปลวกเนี่ยมันมีมา150ล้านปีก่อนในถ้าเกิดหลักมันอาจจะมีก่อนหน้านั้นซึ่งเราไม่มีหลักฐานไงแต่หลักฐานมันอยู่ในอัมพันธ์เหมือนเราดูใน Jurassic Park นะครับ
อืม อืมที่มันอยู่ในยางไม้ที่แข็ง
มันอยู่ในอัมพันธ์ซึ่งเขาไปเจอในยุค Early Cretaceous ซึ่งอันนั้นมันคือในเชิงประวัติศาสตร์ชีววิทยาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดในเชิงที่มันเป็น วรรณกรรมเชิงหนังสือที่เราไปเจอในบันทึกอะผมไปเจอมันคือ 1,400 กว่าปีก่อน
อืม
มันอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานครับพี่
อันทุลานเอา
มันอยู่ในบทหนึ่งชื่อบทซาบะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับนบีสุไลมานคือนบีสุไลมานเนี่ยเขาเป็นคนที่ควบคุมยินลมแมลงอะไรต่างๆได้ใช่ไหมครับตอนนั้นเขาก็น่ากำลังจะสร้างวิหารโซโลมอนถ้าเกิดเคยได้ยินอะไรเงี้ยเขาให้ยินทำงาน
ครับ อืม
แต่ว่านบีสุไลมานอ่ะ ตายไปแล้วเขาก็ยืนถือไม้เท้าอยู่อย่างนี้ น่าจะประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ในบทเนี่ยก็บอกว่า ยินก็ทำงานไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนบีสุไลมานหรือโซโลมอนเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วอย่างเงี้ย พระเจ้าอัลเลาะห์ก็เลยสั่งส่ง แมลงตอนนั้นมันยังไม่มีศัพท์คำว่าปลวกนะพี่ปลวกจริงๆแล้วมันมี17กว่าๆนี้เอง
อืม อืม
ที่คำว่าเทอร์ไมต์สมัยก่อนเราเรียกว่า มดขาว white ant เนาะ ตอนนั้นก็ส่งปลวกเนี่ยค่อยๆกินจากด้านในไม้เท้า ค่อยๆกินใช้เวลานานเลยสุดท้ายแล้วไม้เท้าก็หักแล้วเขาก็เสียชีวิตลงอะไรเงี้ยครับ คือผมมองว่ามันเหมือนเวลาพี่ปลวกกินบ้านพี่อะไรเงี้ย หรือไปกินอะไรก็แล้วแต่กว่าเราจะรู้ถ้าเกิดเราเห็นปลวกแสดงว่าสิ่งนั้นนะมันพังมาแล้ว
อืม อืม
มันสำหรับผมแล้วปลวกมันคือเหมือนสิ่งที่ สำแดงแสดงให้เห็นความจริงบางอย่าง นึกออกปะบางทีเรา
เข้าใจ กว่าที่เราจะรู้ความจริงกว่าจะรู้มันก็กินไปหมดแล้ว
กว่าเราที่เราจะรู้ความจริงฉากหน้ามัน ฉากหน้ามันอาจจะสวยงามอยู่เงี้ยแต่ข้างหลัง
อ่า มันกวงมันโดน
มันกวงมันถูกกินกองเนี่ยผมก็ไอ้ตรงนั้นนะมันเป็นไอเดียส่วนสำคัญเลยที่ผมเลือก
อืม
เลือกปลวกมาใช้อะไรเงี้ยปลวกมันก็ทำงานของมันมันทำงาน24ชั่วโมงมันไม่มีวันหยุด
อืม
นางพญาผลิตลูกจนกว่าเขาจะตายเนี่ยผมจำไม่ได้อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆผมก็เป็นศิลปินนะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยา
แต่เรา ก็ต้องศึกษาแล้วก็ทดลอง
ผมศึกษาประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่าในเรื่องข้อมูลผมอาจจะผิดพลาดมันมีชีวิตแบบ30 ปีอะไรอย่างเงี้ยแหละ 30 ปี
ครับผม
เขาก็ผลิตลูกเป็นแสนล้านตัวพี่
อืม
มันก็ทำงานไม่มีวันหยุดอะวันที่เรานอน ปลวกมันไม่นอนปลวกมันกินต่อ
อืมผมไปกินต่อไปเรื่อยๆก็
มันกินต่อไปเรื่อยๆ
โอ้โหแบบรู้เรื่องราวชัดเจน สวยครับดีครับ
ขอบคุณครับ
ข้างหลังเป็นภาพอันนี้เป็น
อันนี้จะกลับมาเรื่อง black metal อีกนิดนึงจริงๆแล้วผมไอ้รูปเนี่ยมันก็คือ
อ่า
ถ้าเกิดไอ้พ่นไฟอะไรต่างๆจะสังเกตได้ว่ารูปเนี่ยมันจะหลุดจากนิทรรศการแต่ผมมองว่าผมอยากทำแค่นั้นเอง
เออ
มันคือรูปถ้าเกิดไอ้ดนตรี black metal เนี่ยมันชอบพ่นไฟกันไง
อ๋อครับผม
มัน แค่นั้นแหละพี่แต่ว่าผมมองมันเป็นในเชิง เหมือนเป็นอนุสาวรีย์อ่ะพี่นึกออกปะในการที่ตัวมันเป็นสีดำ แอคท่าอะไรต่างๆเนี่ยผมมองถึงความเป็นอนุสาวรีย์เนาะก็เลย
อืม สวยครับ
ให้มันเป็นภาพนี้
แล้วก็ตัวเปลวไฟมันก็โอ้โหนะ
ครับ
ถือว่าโอเค
ครับ
แล้วก็มีอันไหนอ่ะ
ม
มีทางเดินปีวกมีหน้ากากปวก
อันนี้ทางเดินปลวกเหมือนกันอันนี้ก็เป็นหน้ากากคือผมมันจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปอ่ะคือผมมองว่าปลวกมันไม่ควรเป็นที่ผมละ
อ๋อเดี๋ยวจะใส่แล้วใช่ไหมจะใส่คนนะแล้ว
ก็อยากจะให้คนใส่อะไรเงี้ยแล้วก็
อะไรอย่างนี้
ผมคิดงานต่อไปมันก็จะมีการแสดงมีอะไรต่างๆผมมองว่ามันควรที่จะมีปลวกเป็นใครก็ได้มันไม่ใช่แค่
อืม
มันไม่ใช่แค่ผมอะ
อ๋อก็คือจะมีมากกว่าเรา
อยากให้มันมากกว่าเราแหละ
อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นนายพล
อันเนี้ยผมจะเล่าให้ฟังว่าอันเนี้ยผมเอา เขาเรียกว่าภาพเคียงธงครับพี่ ในต่างประเทศก็อาจจะมีเนาะแต่ในประเทศไทยเขาเรียกภาพเคียงธงคือเวลาหน่วยทหารหน่วยราชการหน่วยอะไรต่างๆเวลาเขาจบหลักสูตร
อ่า
เขาก็จะมีธงหลักสูตรเขา
ถ่าย อ๋อถ่ายกระทง
เขาก็เรียกภาพเคียงธง
เออ
อันนี้ก็จะเป็นธงอันนี้
เราก็ทำธงมา
ใช่ผมก็ทำธงมาซึ่ง
ลายเป็นลายทางเดินปวกเลยนะ
ทางเดินปลวกซึ่งมันโดยฟอร์มของมันเนี่ยผมล้อมาจากไอตัว โลโก้วงพวกดนตรีเมทัล
แคทเมทัล
มันก็จะเป็นอย่างนั้น
ต่างๆอ๋อเบเกอริก้าอะไรพวกนั้น
อะไรพวกนั้นพี่แล้วมันจะเขียนว่า
อ๋อ
March of the Termite อันเนี้ย
อ่า
มันชื่องานครั้งก่อน
เท่เท่เท่นะ
ครับ อันนี้ก็
ทีแล้ว ทั้งหมดเลยที่ทั้งหมดเลยที่ ที่เป็นงานแสดงในเนี้ยเราใช้นิยามว่าเป็นศิลปะแนวไหนนะครับ
<laughs>
ทดลองไหมหรือว่า conceptual ก็อาจจะ
ก็มันผมว่ามันรวมทุกอย่างนะทั้ง
อ่า
performance เพราะผมก็แสดง
อ่าใช่เพราะว่าอันนี้ก็เป็น performance art
มันก็แต่ว่าผมไม่ได้มา perform ให้ดู
ถ่ายรูป อ่า
แต่มันถูกบันทึกด้วยภาพถ่ายอย่างเงี้ยมันทดลองไหมมันก็น่าจะทดลองมั้ง
ครับผม
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
แต่ว่ารวมหลายๆอย่างแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะก็คือพอได้ยินศิลปินอธิบายแล้วพอเราเข้าใจแล้วว่า
ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนี้ศิลปินต้องการนำเสนอในประเด็นอย่างนี้ น่าสนใจงานจัดถึงวันไหนครับ
วันที่31สิงหานะครับ
อ๋อเหลือสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้
เชิญชวนคนมาชมนิดนึง
ก็ อยากให้ทุกคนมาดูงานในนี้ครับก็คือตั้งใจมากทำอยู่กับ curator 2คนแต่จริงๆก็ต้องขอบคุณ curator คนก่อนด้วยที่ทำให้เกิด งานชิ้นนี้ขึ้นมาเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า สุดๆแล้วครับความเหนื่อยในการทำงานอะไรเงี้ยก็อยากให้มาดูว่าอยากให้มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งของงานศิลปะไปดูงานอื่นอาจจะ
อืม ครับ
สวยงามนิ่มๆช้าอะไรของผมอยากให้มันดูเหมือนเป็นดนตรีแนวพัง3คอร์ด
อืม อืม
เข้ามาดูแล้วเข้าใจได้อาจจะไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสนุกไปกับมันก็อยากให้ทุกคนมาแล้วก็ เผื่อสนใจจะเป็นกองทัพปลวกร่วมกับผม
<laughs> เผื่อจะมีในเวอร์ชั่นต่อๆไปนะ
ใช่ใครสน
จัดแสดงที่
ที่ Cartel Art Space นะครับที่อยู่ในบริเวณ N22 นราธิวาส22นะครับก็
ก็มาชม
เปิดวัน อังคารถึงวันเสาร์ครับปิดวันอาทิตย์วันจันทร์
อังคารถึงวันเสาร์ วันจันทร์เอา2 วัน
เที่ยงถึงกี่โมงนะพี่ 5 โมงเย็น
ก็ขอให้งานนิทรรศการประสบความสำเร็จแล้วก็งานต่อๆไปด้วยขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ